สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮามื้อนี้มาเบิ่งลาบ
ลาบหมูมีนิด
อืม
แค่ซึ่ง
หมูนะครับ อื้อหือแม่ค้าสั่งพิเศษมาให้โดนบังคับให้เปิดร้านนะครับ วันนี้แต่ไม่ได้เปิดนะครับ
ไอ้เหี้ยคลิปเลี้ยวลงเลย
วันนี้ เมนูพิเศษเลยนะครับ ทุกคนลูกค้า VIP มาสั่งนะครับโอ้พี่น้องบ้านเฮาเป็นตาแสบแห้งเนาะครับเนาะบ่แสบแต่คนโซ่อยู่โรงพยาบาลค่ายอดิศรนี่ล่ะแล้ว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 พี่น้องเอ้ยเบิ่งโอ้ยลาบหมูแซ่บครับหอมตำหมูดังทวนๆเลยเนาะ โอ้ยพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แซ่บเนาะ
ลาบหมูจ้า ลาบหมูค่ะ
เออ
เก็บไว้
แซ่บๆค่ะ
ร้านลาบสารคามหลังโรงพยาบาลค่ายอดิศรเหมือนเดิมนะครับ
เก็บไว้กินใส่ไว้แล้ว
ไม่เคยผิดหวังเมื่อมาร้านนี้นะครับทุกคน
แต่ว่าปลาดุกคงบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกกินอันนี้กันก็พอ
จ้าบ่ได้
อืมแล้ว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 นะครับแล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วเสร็จเรียบร้อย
กับก้อยข่อยได้เงินก็สิบ่เหลือ
เอาก้อย
นะครับ
ก้อยแต่เงินจะได้เงินข่อยจกออกจกออก
ก้อยน้ำแม่นบ่ถุงหนึ่ง
ก็แม่นเอาไว้ไปกิน้กัน
โอ พี่น้องเอาพี่น้องมา
โอเค
เนี่ยงวดนี้งวดนี้ข่อยข่อยซื้อตัวนี้ข่อยได้เบอร์ทอง
แล้วแล้วหนึ่งอย่างเนาะ ลาบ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 นี่นี่ครับพี่น้องเออลาบหมูนะครับแล้วแล้วหนึ่งอย่างเนาะต่อไปเป็นเมนูก่อยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น